สวัสดีนี่เหลือแค่กี่ชีวิตเนี่ย
9ครับ
โอ้โห9ครบพอดีชะนีเหลือน้อยอีกแล้ว ชะนีไม่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับหรือไง ยินดีที่ได้อยู่ต่อจนครบ9คนนะ
ขอบคุณครับ
นี่เราอยู่ตรงไหนนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ได้ครับนั่งตรงนี้นะครับ
ภารกิจคือการ ดู
ถึงไปถึงได้ตรงโน้นไหม
คอนเสิร์ตรีรัน
เบนซ์แม่งอยู่ที่เบนซ์ปะ
ใช่
มา
ตายรองเท้าก็ดูทันสมัยขึ้นนะ <laughs> รองเท้าในบ้าน ดีจัง
ใช่เดี๋ยวมองไม่เห็น เอาสลายเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะดู ฮะ เอาก็ดีไว้บางพุง
ไม่มี
ฮะ เอาพูดความจริงไว้บางพุงต้องควรจะดูดีอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เราอยู่ในรายการ
ผมก็บังบ้างแล้วกันนะ
พยายามจะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะดูรีรันแล้วก็หลังจากที่แสดงความยินดีไปกับทั้ง9คนที่ได้